สวัสดีทุกคนนะฮะ กลับมาพบกับ Tiew Keng Jang เราจริงจังเรื่องเที่ยว ไปเที่ยวภูเก็ตกันบ้างนะ เราจองตั๋วทิ้งไว้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะแต่ว่าเพิ่งได้ไปนะฮะ เป็นตั๋วราคาประหยัดซึ่งถูกมากๆนะฮะ แค่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท เดินทางไปกับดอนเมืองภูเก็ต แต่ว่าก็ต้องแลกด้วยการไปเที่ยวในช่วง low season นะฮะ ซึ่งเป็นช่วงที่มีมรสุมแล้ว แต่ผิดคาดมากๆนะ นอกจากจะไม่มีฝนแล้วยังเจอแดดล้วนๆ แดดแรงมากๆนะฮะ เรียกได้ว่าแขนกับหลังคอเนี่ยไหม้เป็นแถบๆเลยนะ เพราะว่าไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ไปกันแดดเลย ส่วนเรื่องราวในทริปนี้จะสนุกขนาดไหนเนี่ยไปติดตามชมกันนะจ๊ะ
วันนี้มาเปิดกันที่ดอนเมืองเลยนะ เพราะว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวภูเก็ตกัน ก็ซื้อตั๋วไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วเดือนพฤศจิกายนอ่ะ ซื้อกันข้ามปีเลยฮะ แล้วก็ตั๋วถูกมากแค่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเอง รวมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะ แต่ว่าก็จองกันจนลืมนะ ลืมจริงๆนะ จนเขาเอ่อส่งข้อความมาแจ้งยกเลิก flight แล้วก็ทำการเปลี่ยน flight บินให้ ก็เลยถึงรู้ว่าอ่ะมีบินนี่หว่า ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวภูเก็ตกัน แต่ว่าเป็นภูเก็ตในฤดูฝนเนี่ยไม่รู้จะเที่ยวดีขนาดไหนนะ เดี๋ยวมาติดตามชมกัน แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ไปเจอกันที่ภูเก็ตเลยเนาะ ด้วยความที่เมื่อคืนบินมา flight ดึกนิดนึงนะ ก็เลยนอนที่โฮสเทลใกล้ๆกับสนามบิน ก็ชื่อว่า Luna Hostel นะ เป็นโฮสเทลชื่อดังเลยล่ะ ระยะทางจากสนามบินมาที่ Luna Hostel เนี่ยก็ประมาณ สิบ นาที สิบ นาทีในทางทฤษฎีการเดินป่าเนี่ยก็ประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร <laughs> ก็ไกลอยู่พอสมควร ก็สามารถเดินตัดมาจากอาคาร X Terminal ได้เลยนะ ไม่ต้องอ้อมไปที่ถนนใหญ่ ก็ถือว่าสะดวกสบายเลยสำหรับคนที่บิน flight ดึกหรือว่า จะต้องมาขึ้นเครื่องตอนเช้าเนี่ยก็สามารถพักใกล้ๆกับสนามบินได้ เพราะว่าตอนนี้กำลังเดินย้อนกลับไปที่สนามบินนะฮะไปขึ้น shuttle bus เข้าตัวเมืองภูเก็ตกัน วันนี้เราจะเที่ยวกันในตัวเมืองภูเก็ตก่อน ยังไม่ออกไปไหนนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกที
สำหรับใครที่ต้องการใช้บริการ Airport Shuttle Bus แนะนำให้ออกมาทางประตู สาม ของอาคารผู้โดยสารภายในประเทศนะฮะ เที่ยวแรกที่ออกจากสนามบินนะฮะ เริ่มต้นตอนเช้าเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเที่ยวสุดท้าย ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ก็มาถึงที่พักของเราสองคืนนะจากนี้นะในภูเก็ตนะ Fulfill Hostel ก็มาถึงตรงนี้ตรงเนี้ยประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาเกือบเที่ยงฮะแต่ว่าที่จริงแล้วมันเช็คอินได้ตอนบ่ายสองแต่พี่เขาใจดีนะให้เช็คอินก่อนแต่ว่าขอ ขึ้นไปเช็คห้องให้ก่อน ถ้าเกิดว่าห้องเรียบร้อยแล้วก็เข้าพักได้เลย เช็คอินเข้าห้องพักอาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็เที่ยงพอดี ก็หิวแล้วฮะ มาภูเก็ตมันก็ต้องกินหมี่ฮกเกี้ยนเนาะ แถวๆที่พักเนี่ยเดินไปไม่ไกลเท่าไหร่ก็มีร้านเจ้าดังและหมี่ต้นโพเดี๋ยวเราพาไปกินกันนะ กินกันอิ่มแล้วก็ต้องไปเที่ยวแล้วล่ะ <laughs> ผ่านไปครึ่งวันยังไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย ก็ที่แรกที่เราจะไปก็เป็นพิพิธภัณฑ์ปารานิกันนิทัศน์นะฮะ ก็เป็นสถานที่บอกเรื่องราวความเป็นมาของชุมชนภูเก็ต แล้วก็ ความเป็นมาของชาวพารานากันหรือที่เรียกกันว่าบาบายาหยานะฮะ เดี๋ยวเข้าไปชมกันดีกว่า
มิวเซียมภูเก็ตหรือว่าพิพิธภัณฑ์เมืองภูเก็ตนะฮะจะถูกแบ่งเป็นสองฝั่งด้วยกัน ฝั่งแรกที่เราไปเนี่ยเรียกว่าภูเก็ตนาคารานะฮะเป็นอาคารสองชั้นนะฮะด้านบนสุดเนี่ยเป็นหอนาฬิกา เดิมทีเนี่ยเป็นสถานีตำรวจเก่า ซึ่งฝั่งภูเก็ตนาคาราเนี่ยจะถูกใช้เป็นที่จัดแสดงนิทรรศการหมุนเวียนนะฮะซึ่งในช่วงที่เราไปนะก็เป็นการจัดแสดงนิทรรศการภาพจำสงครามโลก ซึ่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยภูเก็ตได้รับผลกระทบจากการที่สหรัฐอเมริกาและกลุ่มพันธมิตรเนี่ยยกเลิกการนำเข้าดีบุกจากประเทศไทย ส่วนอีกฝั่งนึงฮะคืออาคารพิพิธภัณฑ์เพรานาการนิทัศน์นะฮะชื่อนี้นะฮะได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีภายในพิพิธภัณฑ์นะฮะจัดแสดงเป็นวิดีทัศน์บอกเล่าเรื่องราวของชาวพื้นถิ่นภูเก็ตหรือชาวเพรานากันนะฮะคำว่าเพรานากันเนี่ยเป็นภาษามาลายูแปลว่าเกิดที่นี่ซึ่งหมายถึงชาวพื้นถิ่นภูเก็ตที่สืบเชื้อสายผสมระหว่างชาวจีนฮกเกี้ยนที่อพยพเข้ามาในประเทศไทยกับชาวมาลายูที่อาศัยอยู่ดั้งเดิมในพื้นที่ภูเก็ตซึ่งชาวเพรานากันที่อาศัยอยู่ในแถบนี้จะเรียกกันว่าบาบา
เที่ยวแต่ปัจจุบันเรามีนิเทศกาลตัวใหม่ก็คือภูเก็ตในช่วงก็คือภาพจำสงครามโลกก็คือจะเกี่ยวข้องกับภูเก็ตในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองยุคหลังก็คือสมัยออเกต ส่งผลให้ชาวจีนได้รับผลกระทบจากสงครามเช่นความอดอยาก ซึ่งบ้านลักษณะเตียนฉูก็คือหน้าบ้านจะแคบแต่ลำตัวบ้านจะมีความยาวค่อนข้างมากครับผมแล้วก็บ้านในมาเลเซียหรือว่ามาลายูและก็สิงคโปร์ด้วยครับผมซึ่งวัฒนธรรมของทั้งสามที่นี้จะคล้ายๆกันครับ แต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่ว่า ก็คือเสื้อคอตั้งแขนจีบครับ ลักษณะชุดก็คือจะเป็นเสื้อเอวลอยคอตั้งแขนยาวปลายแขนจีบครับแล้วก็จะใส่คู่กับกระดุมผสานระหว่างอาหารมาลายูอาหารจีนแล้วก็อาหารไทยเฉียงใต้ครับผม ซึ่งจะมีทั้งอาหารที่มีรสชาติเผ็ดหวานมันเปรี้ยวเค็มแต่ความเผ็ดจะไม่โดดเข้าอาหารใต้ของจังหวัดอื่นๆครับ ซึ่งอาหารทั้งเจ็ดอย่างที่พิพิธภัณฑ์เรายก
เลยเข้ามาในถนน พังงามั้ง <laughs> เดินมาเรื่อยๆจากตรงปราณการนิทัศน์นะก็จะเป็นถนนที่เป็นเมืองเก่าของภูเก็ต นอกจากจะชมอาคารชิโนโปรตุกีสแล้วเนี่ยก็สามารถชม street art สวยๆได้
สำหรับการเที่ยวชมตึกสไตล์ชิโนโปรตุกีสนะฮะ ก็สามารถเที่ยวชมได้ในเขตเมืองเก่าภูเก็ตเนี่ยครอบคลุมถนนทั้งหมด สาม เส้นด้วยกันก็คือถนนพังงา ถนนถลาง และถนนดีบุก ส่วนภาพ street art สวยๆเนี่ยก็จะแฝงอยู่ตามซอกมุมของถนนถลางกับถนนพังงานะฮะ แล้วก็มีบางส่วนอยู่ที่ถนนดีบุก รวมไปถึงตลาดดาวน์ทาวน์ด้วยนะฮะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือโรงแรม The Memory at On On นะฮะ เป็นโรงแรมเก่าซึ่งมีประวัติน่าสนใจมากๆเลย ส่วนที่อยู่ถัดไปไม่ไกลนะฮะก็จะเป็นมูลนิธิแสงธรรมนะฮะ นอกจากจะมี street art สวยๆให้ได้ชมแล้วเนี่ย ตัวศาลเจ้าแล้วก็ตัวอาคารเนี่ยก็มีศิลปะที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยทีเดียว เราเดินมาจนถึงซอยโรมานีนะฮะซึ่งเป็นซอยที่ถือได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของตัวเมืองเก่าภูเก็ตเลยก็ว่าได้ ตรงนี้นะสุดซอยก็จะมีร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่งชื่อว่า Rush Coffee นะฮะ ภายในร้านนี้ถูกตกแต่งด้วยสไตล์มินิมอลนะฮะ แต่ว่าตัวอาคารเนี่ยยังคงไว้ซึ่งสไตล์ชิโนโปรตุเกสอยู่ และที่สำคัญเนี่ยกาแฟอร่อยมากๆเลยนะฮะ
ก็ ตื่นมาก็ไม่เชิงเช้าหรอกฮะก็หกโมงกว่าๆแล้ว อ่าคนภูเก็ตหรือว่าคนทางภาคใต้เนี่ย อาหารเช้าก็นิยมกินเป็นติ่มซำกันวันนี้ก็เลยจะพาไปกิน ติ่มซำร้านดังนะฮะซึ่ง เดินไปไม่ไกลมากนะจะว่าไปไกลก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันแต่ว่ามาเที่ยวภูเก็ตก็อย่างเงี้ยก็เดินเอานิดหนึ่ง
น้ำแดงอย่างเดียวเหรอ น้ำแดงอย่างเดียวเหรอคะ
อะไรนะ เดี๋ยวไปเที่ยวทะเลกันนะ ก็ได้รถเช่าแล้ววันละสองร้อยห้าสิบบาทอยู่ข้างๆที่พักเลยฮะ ก็เดี๋ยวไปเที่ยวกัน ขับรถประมาณครึ่งชั่วโมงอะไม่ถึงดีก็มาถึงหาดป่าตองนะฮะ จากตัวเมืองมาหาดป่าตองเนี่ยระยะทางประมาณ สิบสอง กิโลเมตรเอง แล้วก็โชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าวันนี้ถึงแม้ว่าจะเป็น ฤดูฝนก็ตามแต่สองวันที่ผ่านมาที่มาถึงภูเก็ตเนี่ยไม่มีฝนตกเลยแม้แต่หยดเดียวนะฮะ ก็ถือว่าโชคดีมากๆ จริงๆแล้วหลายๆคนมาภูเก็ตมาหาดป่าตองเนี่ยก็จะนึกถึงแต่ทะเลนะแต่จริงๆแล้วในตัวเมืองป่าตองเนี่ยยังมีสถานที่ที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งก็คือน้ำตกวังขี้อ้นหรือหลายๆคนอาจจะเรียกว่าน้ำตกวังขี้อ้อนก็ได้นะ ที่น้ำตกวังขี้อ้นเนี่ยเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ด้วย จะสำคัญยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปเที่ยวกันนะจ๊ะ จากหน้าหาดป่าตองก็ขับรถเข้ามาทางภูเขาไม่ไกลนะก็จะถึงน้ำตกวังขี้อ้อนเป็นน้ำตกที่มีความสำคัญในแง่มุมของประวัติศาสตร์เพราะว่า ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยเคยเสด็จมาเมื่อครั้งที่ทรงเยี่ยมชุมชนจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ป่าตองนะฮะ ด้วยความที่เรามาในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยยังเป็นต้นฤดูฝนอยู่น้ำก็อาจจะไม่เยอะมากนะแต่ก็มีน้ำให้ได้ชมกันก็เป็นน้ำตกที่ไม่ได้ใหญ่มากนะฮะแต่ก็สวยงามเลยแหละแล้วก็มีความร่มรื่นนะเหมาะกับการมาพักผ่อนตากบรรยากาศเอาเท้าแช่น้ำอะไรอย่างเงี้ยก็มีความสุขดีฮะ
คำว่าขี้อ้นเนี่ยเป็นภาษาถิ่นของชาวป่าตองนะฮะแปลว่าขี้ใต้ ซึ่งในอดีตบริเวณน้ำตกแห่งนี้เต็มไปด้วยต้นยางนา ชาวบ้านจึงนิยมมาหาขี้ใต้ไปทำเชื้อไฟกัน แต่เมื่อเวลาผ่านไปนะฮะน้ำตกวังขี้อ้นก็ถูกกลืนกินไปด้วยความเจริญรุ่งเรืองที่ถาโถมเข้ามาสู่ป่าตองจนกลายเป็นน้ำตกที่ถูกลืม จนเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเนี่ยทางเทศบาลป่าตองก็ได้เข้ามาปรับปรุงพื้นที่เพื่อให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวและแหล่งพักผ่อนหย่อนใจของชาวป่าตองอย่างที่เห็นในปัจจุบันนะฮะ ต่อจากป่าตองนะเราก็เดินทางต่อมาที่หาดกะรนนะฮะ นอกจากจะมาชื่นชมความงามของชายหาดแล้วเนี่ยเราก็มากราบสักการะรูปปั้นของพญานาคราชศรีสุทโธด้วย ซึ่งพญานาคองค์นี้นะฮะก็มีความเกี่ยวข้องกับตำนานรอยพระพุทธบาทกลางน้ำที่อยู่บนเกาะแก้วพิสดารใกล้ๆกับแหลมพรหมเทพด้วยนะฮะ
จาก หาดกะรนนะก็ข้ามกะตะกะกะตะน้อยมาเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาดูที่จุดชมวิวสามอ่าวกันพอยเดียวมองเห็นได้ มองเห็นได้สามหาดดังๆเลยก็คือหาดกะรนหาดกะตะแล้วก็กะตะน้อยนะ
Love me when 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 love me. Oh, I need someone to love me.
ก็ที่สุดท้ายที่เราจะไปวันนี้ก็คือแหลมพรหมเทพนะฮะ จริงๆแล้วแหลมพรหมเทพเนี่ยเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยที่สุดของที่ภูเก็ตนะฮะ แต่ว่า วันนี้เราจะเที่ยวกันตอนกลางวันนี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับเข้าเมือง ส่วนดูพระอาทิตย์ตกเนี่ยจะพาไปอีกที่หนึ่ง
Love me when Love me when Love me when
ขี่รถลัดเลาะหาดต่างๆ ข้ามเขามา สองลูก <laughs> ก็มาถึงที่แหลมพรหมเทพนะ เป็นสถานที่เป็นแลนด์มาร์คยอดฮิต อีกแห่งหนึ่งของภูเก็ต อย่างที่บอกไปว่าคนนิยมมาดูพระอาทิตย์ตกที่นี่นะฮะ แต่ว่า เราคงไม่รอถึงเย็นนะฮะ เพราะว่า มันก็ไม่แน่ว่าฝนจะตกหรือเปล่า ก็เลยตัดสินใจมาตอนนี้แหละ แดดร้อนนิดนึงนะฮะ เวลามาเที่ยวฤดูฝนเนี่ยบางทีก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนตลอดนะฮะ เผลอๆแดด ฤดูฝนเนี่ยจะแรงกว่าแดดฤดูร้อนอีก
ก็พาไปออกโซนทะเลมาฮะเป็นตัวดำปีเลยก็เที่ยงพอดีจริงๆไม่เที่ยงฮะเกือบบ่ายโมงแล้วก็เลยพามาแวะกิน เย็นตาโฟอร่อยๆกันที่ร้านเจ๊เยาเย็นตาโฟนะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังของในเมืองภูเก็ตนะ แล้วก็รสชาติเนี่ยมันจะแตกต่างจากเย็นตาโฟที่เราเคยกินกันในภาคกลางเดี๋ยวเรามาลองกินกันนะ ก็กลับไปอาบน้ำแต่งตัวนะฮะ <laughs> แล้วก็ประโคมเจลว่านหางจระเข้ที่ที่โฮสเทลมาพักใหญ่แล้ว แล้วก็ซักผ้าด้วยเพราะว่าตอนนี้เอาเสื้อผ้ามาหน่อยเพราะว่าไม่ได้โหลดกระเป๋า ก็ตอนนี้สี่โมงเย็นแล้วก็เลยออกมาเที่ยวบนเขารังกันทำใจอยู่พักใหญ่เหมือนกันนะ เพราะว่าที่เขารังมีลิงเยอะมากๆ แล้วก็ตัวใหญ่ด้วย อย่างที่เคยเผยไต่ไปแล้วในคลิป สวนสัตว์เขาเขียวว่าเป็นคนกลัวลิง ก็ ตัดสินใจมาซะหน่อย จริงๆตั้งใจจะมาดูพระอาทิตย์ตกนะฮะ แต่ว่า ดูพยากรณ์อากาศ ดูพยากรณ์อากาศแล้วเขาบอกว่าช่วงประมาณหกโมงเย็นน่าจะมีพายุฝนแล้วก็สังเกตว่า ท้องฟ้าด้าน ทาง ทิศตะวันตกเนี่ยมีกลุ่มเมฆกลุ่มใหญ่ๆลอยมาแล้วก็คิดว่าน่าจะตกแน่ๆก็เลยตัดสินใจมาตอนสี่โมงเย็นนี่แหละ ไม่เห็นพระอาทิตย์ตกไม่เป็นไรนะโอกาสที่จะได้เห็นมีเยอะอีกหลายที่ในประเทศไทยนะฮะ
เมฆฝนมาแล้วฮะ ดูแล้ว วันนี้คงไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ตกแน่นอนเลยแต่ไม่เป็นไรนะ ก็ขอส่งท้ายคลิปนี้นะฮะด้วยบรรยากาศสวยๆบนเขารังนะฮะ ที่เที่ยวที่ภูเก็ตเนี่ยยังมีอีกเยอะเลยแต่ว่ารอบนี้เราไม่พาไปหมดนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมารอบหน้าเนี่ยไม่รู้จะพาไปเที่ยวไหน เดี๋ยวในทริปต่อไปเนี่ยจะพาไปไหนติดตามชมกันนะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีนะจ๊ะ
สุดท้ายนี้นะฮะฝากไว้สำหรับคนที่อยากจะเที่ยวแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงเนี่ยเราแนะนำให้คุณลองเที่ยวใกล้ๆบ้านหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงดูก่อนแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเลียนแบบใครหรือว่าไม่จำเป็นต้องทำตามเรานะจ๊ะเป็นในแบบที่คุณเป็นเที่ยวในแบบที่คุณชอบแล้วก็มีความสุขกับมันส่วนทริปนี้คงต้องขอลาไปก่อนนะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะแล้วก็สวัสดีนะฮะ